เรื่องเล่าหลวงปู่สวง พระพุทธรูปไม้กลางป่าลึกลับ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่สวงเทวดา เดินดินผู้เปี่ยมด้วยเมตตา และบารมีได้ออกธุดงค์ลึกเข้าไปในป่าดงดิบ พร้อมคณะลูกศิษย์บรรยากาศในป่า เต็มไปด้วยความเงียบสงัดแทรกด้วยเสียงคำรามของเสือโคร่ง เจ้าป่าสัตว์ป่านานาชนิด ส่งเสียงร้องโหยหวนราวกับรับรู้ถึงพลังบาง อย่างที่กำลังผ่านเข้ามาในดินแดนของตน หลวงปู่สวงได้นำคณะหยุดพักก่อกองไฟกลางป่า ท่านใช้วิถีเรียบง่าย หาเผือกหามันมาเผาฉันทุกค่ำคืน ก่อนนอนท่านให้ศิษย์ทุกคนสวดมนต์แผ่เมตตา ให้เจ้าป่าเจ้าเขาและสรรพวิญญาณทั้งหลาย พร้อมสั่งให้ผลัดเวรยามนั่งเฝ้าไฟเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายแต่ตลอดเวลา ที่พักอยู่ในป่าลึก ไม่มีเสือหรือสัตว์ใดเข้ามากล้ำกลายเลย แม้แต่น้อย ด้วยบารมีอันล้นเหลือของหลวงปู่ ในคืนหนึ่ง หลวงปู่สวงเอ่ยกับลูกศิษย์ว่า พรุ่งนี้เราจะได้พบสิ่งสำคัญ สถานที่ที่ถูกลืมแต่ไม่ถูกทอดทิ้ง แล้วในวันที่ 11 ของการเดินทาง พวกเขาก็ได้พบปราสาทหินเก่าแก่กลาง ป่าลึกปราสาทที่แม้จะทรุดโทรมจากกาลเวลา แต่ยังคงงดงามน่าอัศจรรย์ต้นไม้ใหญ่ขึ้นแทรก ผ่านผนังศิลาแลงที่แตกร้าว แต่ไม่มีสิ่งใดบดบังความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้น หลวงปู่สวงเข้าไปภายในองค์เดียวเป็นเวลานาน ไม่มีใครรู้ว่าท่านทำอะไรอยู่ด้านใน แต่เมื่อท่านออกมา หลวงปู่ถือพระพุทธรูปไม้แกะสลักขนาดเล็ก หน้าตักราว3 นิ้วน้ำหนักเบาราวกับไม่ใช่ของโลกนี้ ท่านกล่าวเบาๆว่า องค์นี้อยู่ตรงนี้มานานแล้ว รอให้คนมีศรัทธามาพบ หลังจากนั้นคณะก็เดินทางกลับตามเส้นทางเดิม หลวงปู่สวงถือพระพุทธรูปไว้ตลอดทาง จนกระทั่งถึงบ้านจบกท่านจึงมอบพระพุทธรูปให้องค์หนึ่งแก่พระอธิการบัวพันธ์แห่งวัดบ้านโป่งโดยกล่าวว่า รักษาไว้ดีๆเป็นของมีบุญ พระอธิการบัวพันธ์จึงได้นำมาบูชาติดตัวไว้ตลอดเวลาจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาหลวงปู่สวงได้ร่วมงานยกช่อฟ้าวัดหนองเชียงทูน อำเภอปรางกู่ในเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2529 ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเป็นเวลา2 คืนแล้ว จึงกลับมาพักที่วัดบ้านโป่ง และมุ่งหน้ากลับบ้านจบกในเวลาต่อมา นี่คือหนึ่งในเรื่องเล่า ที่ศิษยานุศิษย์ยังคงเล่าขานถึงบารมีความเร้นลับ และปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ผู้ที่ใครต่อใครต่างยกย่องว่าเป็น เทวดาเดินดิน